อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่กล้าตัดสินใจหรือไม่กล้าบอกไปก่อนเพราะว่าบอส อยากให้บอสเป็นคน confirm เองด้วยอะไรเงี้ยจะได้ชัวร์66ร้องเพลงได้น้องดู entertain เก่งเลิศอุ๊ย ตามฟินคลับเวอร์มาก ทุกคนแอบสอดส่องฟินคลับใช่ไหมคะ ใครจะมาฟินคลับบ้าง ทุกคนแต่แจ้งอย่างนี้เด้อ ฟินคลับนะมันเป็นบาร์โฮสผู้ใดใครมาแล้วอ่ะ ขอความกรุณาเลือกน้องลงไปสัก หนึ่งคนให้ดูแลที่โต๊ะนะคะเนื่องจากเป็นบาร์โฮสเนาะ ไม่อยากให้น้องค้างฟอร์อยากให้แบบ จริงๆร้านเรื่องเขากับบังคับเดทแต่อันนี้เขากับแบบค่อยๆค่อยๆแจ้งลูกค้าว่า บาร์โฮสปกติมันเป็นอย่างแบบนี้นะต้องเรียกน้องลงไปนะคะอะไรเงี้ย66เก่งรีวิวอาหารกับบอสเมื่อวานเลิศ ไม่มีอะไรโตเกียวดูฟินคลับทุกวัน บอยกับยุรอหันราคาฟินคลับ โตเกียวเดี๋ยวก็มาแล้วพรุ่งนี้ก็มาแล้วจ้าโตเกียว บอสพักผ่อนแต่ไม่เป็นเวลาค่ะ จะ หนักอยู่ช่วงนี้หนักอีหลีค่ะ แต่หนูยินดีกับแม่มะเดี่ยวนะได้เป็นตัวเองฉบับเลิศๆอุ้ยขอบคุณมากค่ะ จอยค่ะ happy อยากทำอะไรก็ทำอยากแต่งตัวอะไรก็แต่งอย่างสิมันก็ความสุขเล็กๆน้อยๆของเรามาทำงานไม่เหมือนทำงาน เดี๋ยวว่าเป็นอะไร ที่โอเคแล้วกับการทำงานที่ ไม่จำใจต้องตื่นมาทำงานอะไรเงี้ยแบบอยากตื่นไปทำงานอยากวันนี้อยากแต่งตัวเป็นแบบนั้นแบบนี้เลยครับ สงกรานต์ฟินคลับแตกแตน ตำโคราชตำซั่วโคราชใส่แคบหมู ได้ทำงานหลายรูปแบบใช่ อีกอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเป็นคนขี้เบื่อ มักได้อย่างท้าทายแบบวันนี้มีโจทย์อันนี้ใหม่ๆมีโจทย์อันนี้ให้ทำอันนี้มีโจทย์อันนี้ ไม่เบื่อไม่น่าเบื่อดีชอบ อะไรท้าทายใหม่ๆไม่ชอบนั่งหน้าคอม ไม่ชอบทำอะไรเดิมๆทุกวัน ถ้าขับรถไปเห็นงานนี่มีจักเส้นทางเลย วันนี้ไปทางนี้วันนี้ไปทางนี้วันนี้ไปทางนี้สิเดพี่น้อง มันทำให้เราปลุกสมองเราด้วยนะมันทำให้ สมองเราทำงานตลอดเวลา ลองเปลี่ยนชีวิตประจำวันอะไรง่ายๆของเราแล้วก็ทำให้มันใหม่ขึ้นแค่นั้นเอง แม่ย้ายมาประจำฟินคลับเลยไหมจ๊ะไม่จ้าทำแค่ชั่วคราวช่วยบอสแค่ช่วงแรกช่วยผู้จัดการ ช่วย host ช่วยมาม่าแค่ช่วงแรกค่ะไม่ได้ทำประจำนะจ๊ะ ตำโคราชคือตำใจใส่ปลาร้าใช่ค่ะ มีที่พักมีโรงแรมเยอะเลยค่ะ แถวฟินคลับมีที่พักมีโรงแรมนะจ๊ะ มาได้ ทักส่วนตัวก็ได้ค่ะทักจองโต๊ะทักถ้าจะมา สอบถามสถานที่เส้นทางอะไรเงี้ยทักส่วนตัวเดี๋ยวก็ได้นะ ก็เลยว่าทักมากกับว่าตอบอีกแล้วด้วยตอบ คันทักเรื่องไหนเงินน่ะตอบ มาม่าเลิศ แต่ว่าวัน อย่างวันนี้ก็กลัวคนจะเยอะ มาม่าก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วค่ะเริ่มแบบ รู้จังหวะการแบบเริ่มรับส่งกันเลิศกำ รักษาเวลากำชับเวลาได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาไปเล่นต่างจังหวัดใครจะไปร้องเพลงหรือจ้างวง หรือจ้างวง โตเกียวมิวสิกก็เหมือนเดิมนะคะ บอสวางระบบไว้บอสดูแลไว้แล้วบอสก็ออกไปคอนเสิร์ตเหมือนเดิมถ้า ว่างจากคอนเสิร์ตบอสก็กลับมาฟินคลับกลับมาคาเฟ่เหมือนเดิม ไลฟ์ออนไลน์มีปรับอีกเยอะใช่มีปรับอีกเยอะต้องมีคนช่วยดูใช่ค่ะ ช่วงนี้ให้โอกาสน้องๆแบบในเรื่องออนไลน์ในเรื่องทุกอย่างแหละค่ะเพราะว่า ทุกคนใหม่มากจริงๆ เมื่อวานมีคนมาถามว่าอันนี้คือสาขาขอนแก่นใช่ไหมมีที่กรุงเทพใช่ไหมเราบอกว่าไม่คือเราทำเองหมดเลยทำเองใหม่หมดเลยก็เลยแบบ ก็เลยต้องให้เวลาทุกคนจริงๆก็ ทุกวันนี้ก็เลยทุกคนต้องลงมาช่วยเยอะมากๆอะไรเงี้ยค่ะเพื่ออุ้ยอ้าย จริงๆอุ้ยอ้ายก็ต้องกลับไปขายของต่ออุ้ยอ้ายก็ต้องลงมาช่วยฟินคลับก่อนพี่หนุ่มลงมาช่วยฟินคลับก่อน พี่แซมโกกิอะไรเงี้ยต้องลงมาช่วยฟินคลับก่อน พี่เพนยังมาจาก ยโสก็ต้องมาช่วยก่อน คือต้องมาวางให้มันอุ่นใจมั่นใจ ก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็ถึงจะปล่อยได้ ซอยกันไปครับพี่น้อง ช่วยนี่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้คุยกันว่าพี่เดี่ยวมาช่วยอันนี้พี่เดี่ยวจะได้ตังค์เท่านั้นเท่านี้ไม่นะคะ ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลย คือเอามวลเอามั่นเอาสาใจแต่ละคนอีดีไม่ได้คุยว่าการทำงานทุกวันนี้ไม่ได้คุยกันเรื่องเงินเลย ถามว่ามาเดี่ยวทำไปทำไม มาเดี่ยวจะช่วยบอสไปทำไมช่วยโกกิไปทำไม หวังอะไรหรือเปล่า หวังค่ะ หวังให้เขา หวังให้เขาเห็นว่าเขาดีหวังให้เขาเห็นว่าเขามีความสามารถ หวังให้เขาฮักเฮา มื้อใดมื้อหนึ่งที่ <coughs> บ่ดีกันหรือมีอิหยังขุ่นข้องหมองใจกันก็สิได้เห็นความดีของเฮาที่เฮ็ดมื้อนี้บ่แม่นบ่หวังหวังให้เขาเห็นว่าเราดีนะอีเดี่ยวดีนะอีเดี่ยวดีจังเลย <coughs> ถ้าเกิดมื้อใดมื้อหนึ่งไปได้ยินอิหยังบ่ดีมาหรืออีเดี่ยวเฮ็ดโตบ่ดีขึ้นมาก็สิได้ ให้อภัยมันเนาะเหลือโตนมันเนาะจั่งใดมื้อนั้นมื้อนี้มันก็ยังดีอยู่ มื้อวานมื้อก่อนมันก็ยังดีนำเราอยู่อยากให้เขาเห็นความดี ของอีเดี่ยวซื่อๆนี่ ถ้าคิดเป็นจำนวนเงินโอ้ยฉัน จ้างมาเดี่ยวในราคาเท่านี้ มาเดี่ยวทำให้มากกว่าเงินที่จ้างณปัจจุบันทุกวันนี้อีกแต่ว่า บ่เคยได้มาได้คิดน้อยขนาดนั้น นั่นแหละก็เลย เราอย่างที่บอกเราก็เจอมาเยอะ ว่าแต่เรีย บ่เลยว่าตาเลียตัวอีหลี มันมีจริงๆนะถ้าเกิดวันไหนวันหนึ่งที่มันแบบโอ๊ย มันบ่ฮักกันแล้วหรือ มันบ่เอากันแล้วจั่งซี้ก็อย่างน้อยก็คิดถึงความดีเนาะอย่างน้อยก็คิดถึงมันมาส่วนเราตรงนั้นตรงนี้เดะมันมาเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้อุ๊ยมันดีกับเราจั่งซั้นจั่งซี้เดะให้เขาได้คิดพ้อความดีเราส่ำนั้น เพราะประสบการณ์สอนเราจริงๆเรื่องอะไรแบบเนี้ยเราทำดีทำดีแต่ วันหนึ่งที่เขาไม่รักเราแล้วอะ เขามองไม่เห็นความดีของเราเลยแม้แต่นิดเดียว อันนี้คือเจอมาเรื่องนี้พูดบ่อยมากแล้วเป็นเรื่องที่ฝังใจมากก็เลยพยายามแบบทำดีที่สุดไว้ เพราะเราอยู่ด้วยกัน เราไม่ได้อยู่ระบบบริษัทที่ ไม่เดี๋ยวเป็นแผนกการตลาดนะแล้วก็อยู่หน้าคอมหนึ่งตัวแล้วก็ทำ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 ไป มี KPI ตรวจดูซิว่าเมื่อเดี๋ยววันนี้ทำงานดีหรือยังอันนี้ผ่านได้กี่คะแนนได้กี่คะแนนได้โบนัสไม่มีบริษัทโตเกียวมิวสิกไม่ใช่อย่างนั้น บ่ซั้นซุคนทุกแผนกสิได้ ซอยกันแล่นซอยกันเพราะหยัง ก็เพราะอยู่กันแบบนี้แล้วเราก็ยอมรับในสิ่งที่เราทำไม่ได้หวังจะเรียกร้องจะ เธอต้องให้เงินฉันเพิ่มด้วยอันนี้ฉันอุ๊ยฉันเป็นพิธีกรเนี่ยมา จับไมค์ปุ๊บฉันต้องได้ 3,000 3,000 3,000 ไม่ เออแก ทุกมื้อนี้ก็มีเงินเก็บ ย้อนว่าไปคอนเสิร์ตเพิ่นก็เพิ่นพากินข้าวเราก็บ่ได้จ่ายบางมื้อ บางมื้อเราก็บ่ได้จ่าย ไปร้านเหล้าก็ประหยัดไปหลายเพราะบ่ได้จ่ายเองคันจ่ายเองนี่คือสิหมดเงินหลายอยู่บ่มีเงินเก็บดอกคันไปกินเหล้าเองนั่น ได้ทิปไหมคะได้ 100 200ค่ะแลกกับกินเหล้าเพียวจักคุ้มบ่คุ้ม <chuckles> บอสไม่ทิ้งอยู่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ได้มองว่าบอสจะทิ้งนะคะแต่ว่า เราเองเรา ก็ไม่รู้เผื่อเรามีโอกาสหรือวันหนึ่งเรา อิหยังก็แล้วแต่เราอาจจะอยากไปลองเฮ็ดอิหยังใหม่ๆอย่างน้อยถ้าเกิด เราไปลองทำอะไรใหม่ๆแล้ว ถ้าเรากลับมาหรือเรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมันยังมีความดีต่อกันอยู่อะมันก็อาจจะกลับมาต่อกันติดอีกอิหยังซี้แหมคะคือ การออกไปหรือการ เราอาจจะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆไปทำอะไรใหม่ๆแล้ว มันอาจจะบ่รอดหรือรอดอิหยังก็แล้วแต่กลับมานี่เพิ่นยังไว้ใจยังเชื่อใจยังมองเห็นเราอยู่อิหยังซี้แหม เออไม่ได้หมายความว่าบอสจะทิ้งหรอกแต่เราอาจจะเป็นคนที่เลือกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆก็ได้อะไรเงี้ย เว้าไว้ว่า มะเดี่ยวมี มะเดี่ยวบอสมีแผนรับน้องนาริตะมาเที่ยวไหมคะน่าจะเสร็จธุรกิจอะไรแบบนี้แหละค่ะ เสร็จธุรกิจเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเสร็จฟินคลับบอสก่อนเพราะว่าตอนนี้หลักๆก็คือฟินคลับจริงๆแล้วก็ ถ้าเกิดฟินคลับจบ แบบลงตัวแล้วก็บอสน่าจะมีเวลาส่วนตัวมากขึ้น หลังเที่ยงคืนดีเจดีกันเลิศ กินแต่หนังฮะ อยู่นี่แหละใกล้ๆบ้าน ใช่ ไม่ได้มีแผนจะไปไหนนะคะ ไม่ได้มีแผนจะไปไหนแต่ว่า ว้าวไว จำได้วันนั้นบอสเอาวงโตเกียวไปเล่นบ้านมะเดี่ยวทั้งๆที่เพิ่งร่วมงานกัน แต่บอสให้ใจทั้งใจและรู้สึกตื้นตันใจมากใช่ค่ะวันนั้นก็ขอบคุณบอสมากแบบ บุญบั้งไฟเนาะปีที่แล้วบุญบั้งไฟรถแฮงสิ ก็เอาไปเล่นบ้านเฮา ปีที่แล้วเนาะรู้จักกันไม่ถึงปีเองอะจักเฮาเป็นไผ คือไว้ใจคือฮู้ว่าเฮาสิเฮ็ดได้เฮาสิจัดการได้จั่งซี้ค่ะ ปีนี้ก็ไปอีกนะคะ ปีนี้บุญบั้งไฟ บ้านมะเดี่ยวก็ไปอีก ฟรีด้วยบอสบอกว่าฟรีเพราะว่าบอสพูดบอกว่า ได้ประกาศเมื่อปีที่แล้วแล้วว่าสิเอาไปฟรีก็ต้องไปบอสพูดคำนี้แล้วบอส ก็โอเคปีนี้ไปลงอีกเดือนพฤษภานี้เจอกันอีกโตเกียวมิวสิคที่บ้านมะเดี่ยวจ้ะ วันนี้มาแห้งเพียง ได้ไปอังกฤษไหมจ๊ะ ได้ไปอังกฤษจ้าบ้านน้องมะเดี่ยวอยู่ไหนคะ อยู่ตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจ้า พี่มะเดี่ยวมีน้องชายคือบอสแล้วนะ กะจำน้องผู้หนึ่งอยู่ค่ะบอเป็นหมู่เป็นน้องเป็นเจ้านาย บ่เป็นตาพอเพราะว่าบ่ได้สั่งสอน แต่เป็นน้องซะส่วนหลายเพราะว่า มะเดี่ยวจะเป็นฝ่ายแผนกเตือนสติแผนกแบบแผนกฝ่ายค้าน <laughs> อังกฤษใครไปบ้างจ๊ะ อาร์ตแม็ก เจนนี่ก้องบอสค่ะมะเดี่ยวผู้ติดตาม อยากเป็นบอสอยู่กับน้องๆใช่ นี่ก็อยากเล่นกับเด็กน้อย คิดพอมันมือภาพมันไปซาฟารียังสิแม่ แต่หากมันก็ตุ๊กตา อยากหยอกนะ ขอบคุณค่ะ ไปอังกฤษจ้ารอบนี้เป็นเมืองที่ใฝ่ฝันอีกเมืองหนึ่ง เพราะดูเทเลทอบบี้ตั้งแต่เด็ก อยากไปสวัสดีสวัสดีสวัสดีเหมือนเทเลทอบบี้ บอสต้องมีคนเตือนอย่างมะเดี่ยวดีแล้ว <laughs> นั่นล่ะข่อยเตือนเพิ่นหลายข่อยค้านเพิ่นหลายข่อยก็ย้านข่อยถูกโตดหาข่อยไปเตือนไปค้านเพิ่นแนวอัน หาเพิ่นเข้าใจบ่หาเพิ่นตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแล้วว่าเพิ่นสิอันนั้นอันนี้แต่เราไปแบบมันจะดีเหรอมันดีแล้วบ่มันอันนั้นแล้วบ่ หาเพิ่นมันเราขึ้นมาหาเพิ่นมึงจะมาบอกกูเฮ็ดหยังขึ้นมาเฮ็ดจั่งใดเสี่ยงอยู่เด้อหน้าที่นี้ แต่อีมะเดี่ยวมันอดไม่ได้ไงอีมะเดี่ยวมันก็จะแบบ ดีบ่ล่ะดีมันบ่ มั่นใจแล้วมันบ่คะสิเฮ็ดแบบนี้อีเดียวสิเป็นจั่งซี้ <laughs> แต่คันบอกว่ามั่นใจอีมะเดี่ยวก็เฮ็ดตามบ่ได้ว่าหยัง แค่อยากให้ฉุกคิดเฉยๆนิดหน่อยก็ยังดี ตอนนี้โตเกียวพูดเก่งมาก โตเกียวเจอเดี่ยวล่าสุดนะร้องไห้ ย่างไก่ก็บ่ได้ย่างไก่ก็ไห้ มืออยู่อัน บ่ให้อุ้มบ่ให้ไก่บ่ให้แตะเนื้อต้องตัว แล้วอยากแกล้งนะ อยากหยอกนะอยากแกล้งนะ บอสมีโมเมนต์เหนื่อยไม่อยากทำอะไรไหมครับ ช่วงเดือน2เดือนแรกที่รู้จักกันนะมี นางเครียด เมื่อยเครียด ตอนนั้นก็ยังไม่สนิทกันเนาะ แต่เห็นเลยว่าเมื่อยเครียดบ่อยากเห็นหยังเริ่มสนิทกันเริ่มอันนี้กันเริ่มบอกมาบ่อยากเห็นหยังอยากนอนซื่อๆบ่อยากออกไปไสเดือน2เดือนแรก หลังจากที่ได้ สนิทกัน ได้ตั้งวงด้วยกันซอดแจ้งด้วยกันก็ไม่มีเรื่องเครียดอีกหรอกค่ะ <laughs> จริงๆบอสคือเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง แต่น้องดูแลตัวเองมาก แต่เด็กแล้วทำไง ฝากกอดด้วยนะคะได้จ้าต้องยิ้มให้น้องบางทีเขาก็นะหน้าเราดุ อยู่น้ำเด็กหน่อยก็เลยต้องเป็นบ้าไปเลยเป็นปัญญาอ่อนไปเลยเด็กหน่อยบ่ยาน แต่ก็เป็นคนดุจริงขนาด หลานอยู่บ้านนี่ยายมันบ่ฟังเดี๋ยวแต่มันฟังเดี่ยวนะ ถ้าพี่เดี่ยวสั่งนี่คือมันกลัวนะ ต้องมีคนคอยเตือนบ้างก็จะเป็นผลดีนะคะ นะคะบอส <laughs> เอาโตเกียวไม่ชอบคนเสียงดัง พี่ไม่ได้อย่าทิ้งบอลนะคะไม่ทิ้งค่ะ ถ้าไม่มีผัวก็ไม่ไปไหนค่ะ ถ้ามีผัวก็ อาจจะสติหลุดไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็อาจจะมีบ้าง แต่ถ้าตราบใดที่ไม่มีผัวก็ไม่มีที่ไปค่ะ ไฮไลท์อะไรก็ได้กินบ่หมด กินแต่หนังแต่เนาะ งานห้ามมีผัว โสดมา32จะ33ปีแล้วนะคะ <laughs>